สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามาเที่ยวที่ไหนครับปราสาทเมืองต่ำนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
นี่
นี่นะ
ตัวปราสาทอ่ะตาเงิน นี่ก็จะมีรูปนี้ด้วยเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ รูป สวัสดีค่ะ
วันนี้
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศนะฮะก็
ห้ามเอาเหล้าเข้าไปห้ามเอาเครื่องดื่มกับ
นู้นถือ
ห้ามเอาของกินเข้าไปห้ามเอาสุนัขเข้าไปใช่ไหม่
ใช ห้ามเอาสุนัข
ห้ามสูบบุหรี่ด้วย
ใช่ เราจะไปเที่ยวนะครับ
ลาบูบูเตรียม
นี่เรามาดูทับหลังก่อนครับ
แต่ลาบูบูบอกว่าเตรียมตัวแล้ว
โอ้นี่ ดูนี่ก่อนก็ได้นี่
ฮะ
ตรงนี้ดีกว่าเห็นไหม
โอ
โอ้้ หลายคนอาจจะไม่เจอจะไปดูปราสาทอย่างเดียวเลยเนาะ นี่เรามาดูครับนี่ทับหลังครับ โอ้นี่ทับหลังนะฮะ ก็จะม
ก็จะมีงู
ี พญานาคห้าเสียน
ขอให้ถูก
พญานาคห้าเสียนนะครับ
แล้ว
แล้วก็จะมี
อันนี้เราเพิ่งมานะคะ
แล้วก็จะมีช้าง
ไม่ได้มาตั้งนานแล้วเราเพิ่งมาเนาะ
ช้างด้วย นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะนะครับ
แล้วก็มีค้างคาวด้วย
หน้าบันจำลองครับเป็นจำลองครับปราสาทเมืองต่ำนะครับ สลักก็จะเป็นพระอินทร์นะฮะ ทรงช้างเอราวัณนะครับนี่นะฮะ นี่ฮะเป็นขวางเดี๋ยวเราไปดูนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะไปดูของจริงกันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจำลองสลักด้วยหินนะครับ นี่จำลองครับ นี่น่าจะเป็นพระอินทร์นะครับประจำทางทิศตะวันออกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูของจริงดีกว่านี่เรามาดู ต้นไม้ ที่แบบมันเป็นเถาวัลย์นะ
มาที่นี่แสงจะ
ก็ถือว่าวันนี้เราก็มาก็ถือว่า
ฝั่งนี้ก็สว่างมากเลยค่ะ
มีฝนตกแล้วก็หญ้ากำลังขึ้นนะครับ
ลาบูบูฮัลโหล
บูบู
ลาบูบู ลาบูบูบอกว่าติดตัวละ เฮ้ยเจอไหมเพื่อนมาได้แล้วเราฮัลโหลหน่อย
สวัสดีสวัสดี
ฮัลโหล
ผมน่าจะเคยมาแล้วนะครับ นี่นะฮะเขาห้ามจับนะ เป็นเถาวัลย์นะครับ
เดี๋ยวก็มีคนขโมยไปเถาวัลย์หรอก
ห้ามบีบ ห้ามบีบห้ามคลำ
ห้ามปีน
ห้ามปีนป่ายด้วยนี่นะฮะ
ห้ามปีนด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไป เราจะประตูทางทิศตะวันออกนะครับมันจะเป็นประตู ที่เข้าประตูแรกนะครับ
เมื่อกี้กิ้งกือ คนเมื่อกี้มีกิ้งกือด้วย
ของจริงหรือของ
ของจริง
บรรยากาศเรามาเดินเล่นนะครับ
แท้ตายแล้วเหรอ
จริง
ตายแล้วใช่ไหมยังไม่ตาย เดินอยู่เหรอ แต่ว่าหาไปแล้วใช่ไหม
มีต้นไม้ล้อมรอบนะครับ
ไฟเขา รองเท้า ระวังมดแดงด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับ นี่นะครับต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับ
หมา ถ้าเอาหมาเข้ามาแล้วหมายังเข้ามาอีก
ครับไม่ใช่หมาเรา มันเป็นหมา
นี่คือหมาของคนอื่น
ใช่
แล้วใครปล่อยให้มา
เราจะเดินมาทางนี้
สาธุ
ต้นใหญ่
เขามีคนถ่ายรูปตรงนั้นด้วย
มีต้นตาลด้วย นี่ฮะ <coughs> ก็ต้องขุดลึกลงไปนะท่านผู้ชมครับ จริงๆแล้วมันก็จะอยู่ต่ำกว่านี้ปราสาทเมืองต่ำนะครับความหมายคือ อยู่ในที่ต่ำ
ปราสาทเมืองต่ำอาศัยอยู่ที่ต่ำ
ใช่แล้ว
ปราสาทเมืองต่ำนะทุกคน
นี่นะฮะ
เรามาที่ปราสาทเมืองต่ำ จะมีรูปร่างและลักษณะ หนูขอแนะนำกับท่านผู้ชมหน่อย
อยู่ข้างบนน่ะคืออะไรนะ
ฮัลโหล
<laughs> มีฮัลโหลด้วยนะฮะระวังลื่น นี่นะครับ
ลาบูลาบูไปกัน
เราจะดูตรงนี้นะฮะหน้า
เรามีสติกเกอร์กับลาบู อะไรอ่ะ ระวัง ระวังพื้นต่างระดับ
ครับโอเคครับเราจะไปแล้วนะครับ นี่เนี่ย ตอนนี้ที่เราเห็นนะฮะนี่ครับ
ทำไม มีอันนี้ด้วย
ที่จำลองอยู่ด้านนู้นนะครับ
อันนี้มีลักษณะแบบนี้ด้วย
อันนี้ของจริงครับ
ว้าวมีหน้าต่างด้วย
นี่
มีหน้าต่างมองอะไรก็ได้ ไปกันเถอะทุกคน
เราจะไปแล้วครับ
ระวังพังด้วยนะ
ระวังลื่นนะครับ
ตรงนี้
ระวังพังมากกว่าค่ะ
ก็จะเป็น นี่จ้ะ อะไรนะ
ตรงนี้จะเป็นสลักดอกบัวนะครับก็จะเป็นร่องรอยนะครับเนี่ยร่องรอยอยู่
ทุกคนตรงนี้มันแตกแล้วอ่ะ
นี่นะฮะ
เนี่ย แตกแล้วระวังด้วย
เป็น อันนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับหินจะแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเขียนว่าห้ามเหยียบ
ใช่
ห้ามเหยียบกระจก เราไว้ไปเหยียบทำไม
ตู นี่นะฮะก็จะมีแม่น้ำ ก็เรียกว่าน้ำล้อมรอบครับ
ระวัง
แล้วก็มีต้น มะม่วง
หัว เราก็ระวังด้วยทำไมนะ
ระวัง ระวัง นี่
หวาดเสียวจริงอ่ะทุก
โอ้พญานาคอีก
ผมมาประมาณช่วงบ่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับ
คน แล้วก็แบบหวาดเสียวจริงๆอ่ะเวลาลงบันไดอ่ะ
มันทำให้อากาศมันร้อนนะครับ นี่ฮะสระน้ำนะครับ
อันนั้นก็มี
ก็
เขาเขียนว่าห้ามนั่ง
ใช่ห้ามนั่งนะครับ
ถ้านั่งแล้วตกไปปลาก็จะกิน
เป็นปราสาทที่ใหญ่ นะฮะน่าจะเป็นรองจากปราสาท ของ พี่ใหม่หรือเปล่าฮะถ้าจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมครับ นี่ระเบียงคดครับ
อันนี้เราเพิ่งมานะทุกคนนะ
ระเบียงคดเนี่ย ฝั่งด้านนู้น
ทุกคนเราอยู่บนนี้
นี่นะฮะก็มันจะมี ฤาษีฮะ เนี่ยสี
ทุกคน สวัสดีค่ะ
นี่ครับ แล้วก็มีทับหลังครับ
ไปสวัสดีฤาษีก่อน
ทับหลังครับท่านผู้ชมครับ มันใหญ่เหลือเกิน
แต่สองจ้าเลยอ่ะทุกคน
นี่นะ
โอ้ โอ้ มีท่าสีดำนั่นอาจจะมีค้างคาว มีค้างคาวใช่ไหม
ระวังนะครับลงช้าๆลงช้าๆนะครับพี่ไบร์ทลงช้าๆนะครับ
มีค้างคาว ใช่คือมันหวาดเสียวมากนะทุกคนนะ
โอ้
นี่นะครับตรงนี้ก็เขาห้ามปีนป่ายนะครับ
ตะแตงตรงนี้มันหวาดเสียวมากเลยอ่ะเนาะ
มันเป็นที่ ลงช้าๆครับพี่ไบร์ทลงช้าๆระวังลื่นนะครับ
ตะแตงมันหวาดเสียวอ่ะ
ผมกลัวค้างคาว ค้างคาวลาบูบูก็กลัว
ลงช้าๆนะครับทุกคน แล้วก็จับด้วยจับข้างๆด้วยนะครับ
มันร้อนอ่ะ
มันร้อนใช่ไหมอ่ะจับข้างๆด้วยพี่ไบร์ท พี่ไบร์ทลงไปแล้วนะครับ
กระโดดลงเลย
ตรงนี้จะคล้ายๆ
ค้างคาวชอบอยู่ที่
ปราสาท สีขอรภูมินะ นี่ก็จะเป็นหินศิลาแลงครับ
มืดๆ
แล้วก็มีทับหลัง
แป้ง
แต่ก็
ค้างคาวอ่ะชอบอยู่ที่มืดๆใช่ไหม
มันแตกต่างอยู่นี่ครับ เรา
เข้าไปแล้วก็จะเกิดค้างคาว ใช่ไหม
นี่ฮะ
ค้างคาว
นี่ก็จะเป็นทั
ทุกคนรอข้าวหอมก่อนค้างคาวอยู่เปล่า
บหลังครับ
กลัว
นี่ฮะแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็มีนะ
หอม ตะแตง
เนี่ยเห็นผมช่วงมาช่วง
ตะแตงตะแตง
อย่าเสียงดังว้าวว้าว นี่นะน่าจะเป็น ซิลลึงหรือเปล่าฮะ
สาธุ
สาธุกันแล้วครับ ตรงนี้ก็จะมีประ
อันนี้เป็นศพเหรอตาแตง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าทำเสียงดังเขาก็จะบอกว่า
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
1 2
จะคือปี ไปดู
เนี่ยทับหลังอยู่ฝั่งด้านนู้นท่านผู้ชมครับ
ค้างคาวอยู่ทุกที่
แล้วก็ปราสาทนี้จะติดกันเลยนะ
แต่ค้างคาวชอบอยู่ที่มืดๆทุกที่เลยเหรอ
จะติดกัน ระวังลื่นนะครับทุกคนระวังลื่นนะครับ
ทุกที่หมดเลยเหรอตอนนี้เรามี
นี่ฮะ
ลาบูบูตามใจให้เรา
นี่เนี่ย
หายกลัว
เราจะดูนะฮะตัวนี้ตรงกลางนะ ตรงต่างก็ นี่ครับ
เป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน มันพัง
เอาถอยลงมาถอยลงมาครับห้ามปีนป่ายนะเห็นไหม มันเป็นสิ่งที่เก่าแก่ห้ามปีนป่าย ลงช้าๆนะครับจับ ก้อนหินลงมานะครับ
ก้อนหิน บันไดทำมาจากก้อนหิน ใช่ไหม
เราให้ดูทับหลังอลังการงานสร้างครับ
รอก่อนสิ
นี่
ค้างคาวชอบอยู่ทุกที่หมดเลยเหรอ
แล้วก็ตรงนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ หนูเองหนูหอมอะ
นี่ก็จะเป็นทับหลังครับ
ภาษามือ
นี่ตรงนี้ ของแท้ครับ
อะไรของแท้ที่ไหนของจริงเลย
ตรงนี้ก็ ยังเป็น
ข้างบนก็จะเป็น
ไปมากราบก่อน
ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ
แต่ที่นั่งอยู่ข้างบนน่ะคืออะไรนะ ควายหรือเปล่า
โว้ยไป
นั่นน่ะข้างบนน่ะ
จะเป็นหมามาแล้วหมา
หมาเหรอ หมา
ขอกราบ
นี่ครับ กราบอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ
ไป
เราก็จะไป
เดี๋ยวเราจะไม่ได้บุญไงทุกคน
พาเด็กๆมาเที่ยวครับ
ด้านหลังของ
อันนี้จะเป็นตรงกลางนะครับของปราสาทนะครับ
อยากไปดูค้างคาวแล้วอ่ะตา
เราจะ
ค้างคาวน่ากลัว
ตาแตงอยากไปดูค้างคาวแล้วอะ
ให้หลายๆคนอยากมาดูก็ต้องมาดูนะครับมาดูเลยนะครับ
แล้วต้องส่งให้คนอื่นหมดเลยเหรอ
นี่นะ ตรงนี้ จะเป็นทางลงนะฮะ
ลาบูบู
อันนี้จะเป็น ปราสาทตรงนี้น่าจะเป็น5องค์ครับ
อุ้ยลาบูบูหล่น
ระวังค้างคาว
นะฮะเหลือ4องค์ เกือบสมบูรณ์แบบนะ
ออกมาแย่แล้ว
ลงช้าๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ระวังค้างคาวนะ
ต้องลงช้าๆนะ
ถ้าว่ามันจะไม่มีบันไดอ่ะ
เราเข้าไปห้ามเสียงดังเหรอ
ใช่
ค้างคาวก็จะบอกว่า
ห้ามเสียงดังครับ
ใช่ไหมมันน่ากลัวที่ขึ้นแบบนี้ไป
ค้างคาวนอนอยู่เหรอ
นี่นะฮะ ก็ ลงช้าๆนะครับ
หอ
เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
ช้าๆนะลงช้าๆนะ
เอ้ยทางเดิมเหรอ
ลงช้าๆไม่ใช่ทางเดิม
ทางใหม่เหรอ
ไปติดที่หน่อยดิมันไม่มีที่จะติดแล้ว
ตรงนั้นก็จะเป็น
ลงมาช้าๆ
มีต้นไม้อยู่ด้วย
โอเค
พังแล้วอ่ะ
นะครับ
พังแล้ว
ตรงนี้ก็ล่องลอยนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมให้ดู บรรยากาศนะครับ พอดีอากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะฮะนี่ตรงนี้ก็จะมีเดี๋ยวผมบอกนะ เป็นสระน้ำนะฮะสระน้ำ
นี่
4สระนะครับก็จะเป็น 1ที่ผมผ่านมานะฮะนี่2แล้วก็3แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นอีกสระหนึ่งนะครับ
สระ หน้า
ท่านผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเดิน
พูดหมด
เลาะมาทางนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะไปดูทางทิศตะวันตกครับ มีอะไรน่าสนใจอันนี้คือ ถ้า มองก็คือจากทางทิศตะวันตกนะครับตรงกลางก็จะมี ปราสาทอยู่5หลังครับ
เข้าไปดูกันค่ะ
นะฮะนะครับ เราดูแล้วครับต่อไปเราก็จะออกทางทิศนู้นทิศ
ที่ใต้
ตะวัน
ตก
ตก เฉียง
เหนือ
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับนี่เราจะออกแล้วครับ เราดูไม่นานนะครับพอดีเราไม่มีเวลาว่างเยอะนะครับแล้วก็มาดู ชม เป็นขวัญตานะครับก็เป็นปราสาทน่าจะเป็น รองจาก พิมายนะ ฮะ
โอ้
หรือจะเป็น พนมรุ้งมันอยู่บนเขาครับแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ครับ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะฮะเดี๋ยวผมดูทับหลังครับอยู่
เฮ้ยอีกแล้ว
ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะพร้อมกับ ต้นมะม่วงใหญ่ครับเป็นมะม่วงป่านะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะปลูกครับเกิดขึ้นเองครับโดยตามธรรมชาติครับนี่มะม่วงป่า ก็ถือว่าใหญ่มากครับอ่ะนี่เรามาดูครับ
ดูตรง
ตรงนี้ก็จะมีทับหลังเหมือนกันนะฮะทั้งหลังนะฮะนี่ท่านผู้ชมครับข้าวหอมกำลังปีนขึ้นไป อันนี้สระน้ำนี่สระน้ำมีศีรษะ เหมือนกันนะครับ นะฮะกำแพงแก้วซุ้มประตูครับ นี่ครับ สูงประมาณ2.70 เมตรนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะเอาเราขึ้นไปแล้วครับ
ขึ้นไปนะ หอมหอมเจออะไรบ้าง
ตรงนี้ทับหลังครับ
ภาพหลัง
ว้าว แล้วก็พลาดไม่ได้ครับหินศิลาแลงครับ
ห้องอะไร
มาทางนี้เลยครับ
ไปกัน
เดี๋ยวจะไปดูทับหลังอยู่ทางทิศ
ไปติดสักตัวหนึ่ง
ตะวัน
มีต้นไม้ด้วย
ไหม
ตกเฉียงเหนือนะ
มีต้นไม้ด้วยตานุ่น
ไปติดสักตัวหนึ่งดีเรามาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะได้ออกไปแล้วนะท่านผู้ชมครับ นี่บรรยากาศนะฮะก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาดูปราสาทนะครับ
นิดเดียวเองเหรอตะแตง
เรามาดูตอนเย็นแล้วครับท่านผู้ชมครับผมจะกลับไปจากชลบุรีครับเดี๋ยวเรามาดูทับหลังครับนี่ทับหลังนี่ครับ
ว้าวสวัสดีค่ะองค์หญิง
ก็ ขอบคุณครับที่ตามชมครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่คือบรรยากาศปราสาทเมืองต่ำนะครับ นะก็ถือว่าต้นไม้ใหญ่ๆนะ
แตงมีต้นไม้อีกอันด้วย
ครับ
แตง มีต้นไม้อีกอันด้วย
โอ้จะไปดูต้นไม้นะฮะ เนี่ยมีต้นโพนะฮะสลับต้น
เฮ้ยทุกคนสีแดงคือสีรอบชอบ
เนี่ยเด็กๆครับ
ชอบเฮ้ย
เดี๋ยวผมจะถ่ายวิวรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้วฮะเจอกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าครับวันนี้ไปเที่ยวหลายๆที่นะครับขอบคุณครับที่ตามชม
เราไปซื้อของต่อกัน
มีความสุขทุกท่านครับกับบรรยากาศของ ผมจะเอาลงช่องวรพล ดัตยวัฒน์กันแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ปราสาท สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาบูบู ลาบูลาบูบู
สวัสดีสวัสดีก่อน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
มีลาโบบูด้วยนะครับ
หนูไปกลับตรงนั้นเมื่อกี้เนี่ย
ลาบูบู
ไปละเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
สติกเกอร์ก็มี